สวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวบ้าน อัมพวันนะครับตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับอัมพวัน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ พัฒนา คลองส่งน้ำนะครับ ซึ่งน้ำนี้ก็ ไหลมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เพื่อใช้ในการทำเกษตรกรนะครับ ทำนานะครับ ซึ่งก็ มีผัก บุ้งมั่งและผักปัจจิและสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ น้ำไหลไม่สะดวกก็เลย ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
โอ้ไปลง
วันนี้ก็นำสิ่งที่ ขวางกีดขวาง
TikTok มั่งไปลง YouTube ให้ได้เนี่ยโฆษณาหมู่บ้านเรานั่นแหละ
ทางน้ำนะครับได้ทำความสะอาดให้น้ำสะดวก ในการเข้านา
หยุดช่อง
นะครับ
YouTube ก็มี
สะดวกนะครับ เพื่อใช้ทำการเกษตร ต่อไปซึ่งกำหนดการวันนี้นะครับ
ใช่ไง
ก็ทำมาตั้งแต่บ้านนาเพียงนะครับ เส้นยาวมาถึงนะครับ บริเวณถึงสิ้นสุดกันที่ วัดนะ แล้วก็ไปเส้นพุทธมณฑลอีสานนะครับ ก็หลายเส้นกันอยู่นะครับ ก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะกับ ชาวบ้านอัมพวันนะครับนะ ตอนนี้ก็มาถึงอยู่ที่ หน้าบ้าน ทำลูกชิ้นนะครับนะบ้านลูกชิ้น คุณสมหมายนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาถึงอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ซึ่ง ทางด้าน สมหมายนะครับ เจ๊สมหมายซึ่งท่านก็ มีโรงงานลูกชิ้น โรงงานไก่นะครับ ก็ได้ทอดลูกชิ้นนะครับ และเลี้ยง เกี่ยวกับ น้ำขวดเย็นๆนะ ไว้ให้ท่านได้รับประทานกันทำงานเหนื่อยๆนะครับอันนี้นี่ก็บริเวณ
ได้เล่นเพจ Facebook บ่ได้เล่น Facebook บ่
หน้าบ้านนะครับ เจ๊คนสมัย นะครับนะก็มาพักผ่อนนะครับ พักเหนื่อยกันตอน ประมาณเที่ยงวันพอดีนะครับนะ ก็มากินลูกชิ้นทอด เครื่องดื่มนะครับกระทิงแดงมั่ง M100 มั่งสปอนเซอร์มั่งนะครับนะ ก็30กว่าคนด้วยกันนะครับ บางท่านก็ไม่ได้มาร่วม ก็ บริจาคช่วยเป็นเงินนะครับ200-300 บาทนะครับสำหรับท่านที่ไม่ว่างนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนะ คุณสมหมายนะครับนะเจ้าของกิจการลูกชิ้น โรงงานไก่นะครับ ที่ให้การต้อนรับ กับ ชุมชนหมู่บ้านอัมพวันของเรานะครับอันนี้ก็ กำลังทำความสะอาดคูคลองกันอยู่นะครับนะก็มาถึง หน้าบ้านโรงงานบ่อปลาสาธิตหรือโรงงานลูกชิ้นของเรานะครับนะ ก็30 กว่าคนนะครับนะ ก็มาถึง ตรงนี้แล้วครับบริเวณ บ้านสมหมายก็จะทำไปถึงอยู่ที่ วัดแล้วครับแล้วก็เส้นทางแยกไปทางพุทธมณฑลแล้วนะครับนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็คงจะเสร็จนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่พี่น้องของเราได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพัฒนา นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเส้นก็คงจะเสร็จแล้วครับนะกำลังใกล้จะเสร็จแล้วครับ คลองน้ำย่อยนะครับ ก็อดทนอีกสักนิดหนึ่งครับทำเสร็จก็คงจะมีถนน ลูกรังนะครับนะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศแล้วครับ เป็นบรรยากาศ ที่มาพักเที่ยงนะครับมากินลูกชิ้นทอดกัน ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงใจกันนะครับนะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอติดตามเพจนะครับ ลุงแหลม Channel นะครับนะลุงแหลม Channel นะครับ YouTube นะครับนะใครอยากชมนะครับนะ ก็ขอขอบคุณครับ